สวัสดีค่ะมื้อนี้เสนอเมนู แกง ฟักทอง หรือภาษาอีสานเอิ้นแกงบักอึ อันนี้คือพริกแกงสาวโคราชเฮ็ดเอง สาวโคราชตำแล้วสาวโคราชใส่ช่องตู้เย็นไว้ ก็มีแค่นี้แหละค่ะ แกงบักอึ ชูรสน้ำตาล ก็บ่มีหยังมากมาย ตามสไตล์ของอาหาร โอเคค่ะ สาวโคราชเฮ็ดแกงกะทิ หมูสามชั้นฟักทองนะคะ แกงฟักทอง สาวโคราชขั้นตอนแรกสาวโคราชก็จะเอาน้ำมันลงจากช้อนนึงแล้วก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะสาวโคราชจะใส่กะทิ ก็เฮ็ดสไตล์สาวหวึ่งโคราชด้วยค่ะ เพราะว่าอาหารแต่ละเมนูมัน การทำวิธีทำแต่ละคนมันบ่คือกันค่ะ สาวโคราชมัก ผัดพริกแกงให้หอมๆก่อนแล้วสาวโคราชถึงจะ เคี่ยวกับกะทิให้มันแตกมันทีหลังค่ะ <coughs> นี่คือหอมแท้ พอพริกแกงหอมแล้วก็ตามด้วยหัวกะทิเลยค่ะ กะทิสาวโคราชใส่ แค่250 กรัมค่ะ เพราะสาวโคราชบ่ค่อยมักเท่าใด ก็เคี่ยวให้มันแตกมันจักหน่อยเด้อค่ะ แต่ว่าสาวโคราชเวลาแกงอย่างสาวโคราชมักรวนหมูรวนหยังแต่ว่า คราวนี้บ่รวนนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าหมูมันบ่คาว เคี่ยวให้มันแตกมันแล้วค่อยเอาหมูสามชั้นลงนะคะ ให้มันแตกมันประมาณนี้ก็ตามด้วยสามชั้นที่เราหั่นไว้นะคะ สงสัยฟักทองสาวโคราชหั่นชิ้นใหญ่โพด จักรยาบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดกินเอง แล้วก็เคี่ยวนะคะ ให้พริกแกงกับไอ้ หมูเข้ากันจนมันสุกค่ะ เคี่ยวจนหมู กับกะทิที่ว่าสาวโคราชผัดจนมัน เข้าเครื่องแล้วสาวโคราชจะใส่กะทิที่เหลือนะคะ ใส่กะทิที่เหลือจากกล่องนะคะลงไปเลยค่ะ กะทิสาวโคราชจะเอาน้ำล้างกล่องนะคะ เพราะว่ามันเป็นกะทิเป็นกล่อง แล้วก็เคี่ยวสักพักค่ะรอให้เดือดแล้วค่อยเอา ให้น้ำมันเดือดแล้วค่อยเอาบักอึใส่ค่ะ บักอึบักฟักทองบักอิหยังแหน่บ่รู้ บ้านใดบ้านใดเอิ้นแบบใดบอกสาวโคราชได้เด้อค่ะ เดือดแล้วก็ ใส่บักอึที่หั่นไว้เลยค่ะ สงสัยสาวโคราชหั่นบักอึตอนใหญ่โพดค่ะ แต่ว่ากะอย่าเพราะเราเฮ็ดกินเองเนาะค่ะโอ้ยน้ำกระเด็น ค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ น้ำตาลหน่อยหนึ่งนี่ค่ะ ผู้ใดบ่กินน้ำตาลก็บ่ใส่ก็ได้แล้วแต่ค่ะแต่สาวโคราชกิน ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายค่ะ บางคนเขาบ่ใส่ก็สิน้ำมันหอยแต่สาวโคราชใส่น้อยเดียว ซีอิ๊วขาว น้ำปลา การปรุงรสนี่มันก็แล้วแต่คนเนาะค่ะมันบ่ ต้อง สาวโคราชบ่ได้มากำหนดกี่ถ้วยกี่ช้อนกี่ตวงเนาะค่ะ สูตรของสาวโคราช แล้วก็รอให้บัก ฟักทองมันสุกแล้วค่ะ ข้ามใส่กระโดด ลูกโดดเลยค่ะแล้วก็ ปิดเตาแก๊สเลยค่ะ มันเตาแก๊สเตา สาวโคราชหั่นบักตอนเท่า อันว่า ไอ้หน่วยบักอึบ่ แต่สาวโคราชบ่ค่อยกินเท่าใดแกงฟักทองนี่หมู่บ่เอาบักอึมาให้ก็เลยเสียดายค่ะ ก็เสร็จแล้วเด้อค่ะแกงฟักทองสาวโคราช